สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มูตูรู Channel ครับ วันนี้เราจะเปิดดวงราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ทั้งการงาน การเงิน ความรัก สิ่งที่ต้องระวัง เอาทุกอย่างให้ครบไปเลยครับ ขอเจาะลึกดวงชะตาในเดือนนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กด subscribe หรือว่าติดตามพี่หมอบอมนะครับ เราจะมาอัปเดตดวงรายเดือนกันให้ฟังแบบทุกเดือนเลยนะครับ และส่วนใครนะครับที่ยังไม่มี wallpaper ฉ่ำๆอันนี้จัดทำแบบ personal รายบุคคลเลยนะครับ สามารถสั่งจองกันได้ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ เริ่มเลยแล้วกันครับ ขอเปิดพื้นดวงก่อน ชาวราศีกันย์เป็นยังไงบ้าง Hermit ช่วงนี้เงียบแต่ขึ้นไพ่ตัวตนตัวเอง ไพ่ Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกันย์ครับ ใครนะครับที่รู้สึกว่าตอนนี้เรามีความเงียบเหงา หรือว่าข้างในต้องการความเยียวยา คุณอาจจะต้องแบบกลับมาอยู่ตัวเองสักหน่อยนึง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดือนนี้อะไรต่างๆ มันอาจจะช้าลงนิดนึงนะครับ คุณทำอะไรช้าหน่อยจะดีมากๆ การเงินลดมาก การเงิน The Star เนี่ยคือเป็นการเงินที่ได้จากตัวเอง และเป็นการเงินที่จะมาแบบปังๆ ส่วนตัวคุณเองนะครับ กล้าออกหน้าบ้านหน่อย แต่งตัวสวยๆ ไปทำสวยสักหน่อย ราศีกันย์จะมีเสน่ห์ที่จับมากๆเลย การเงินมองว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ของคุณที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับ เรื่องครอบครัวและที่บ้านล่ะเป็นไงบ้าง The Hierophant ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณควรจะไหว้พระ หรือว่าหรือสวดมนต์ในที่ที่คุณอยู่อาศัยบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังให้พรคุณอยู่ และเชื่อว่าถ้าคุณทำสิ่งสิ่งนั้นมันจะได้กับตัวคุณเองแบบช่ำๆมันจะได้กับตัวคุณเองแบบมากๆนะครับ ขอให้คุณตั้งใจและไปสู่จุดมุ่งหมายไปถึงสติปัญญาที่มั่นคง และอย่าลืมนะครับ ใช้น้ำเปล่าถวายน้ำพระทุกวันก็พอแล้วครับ สวดมนต์สักนิดนึงคาถาชินบัญชรคาถาหลวงพ่อโสธรได้หมดครับ ต่อมาครับครอบครัวเป็นไงบ้าง ช่วงนี้รู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับงานพอสมควรครับไพ่ขึ้นแปดเหรียญเนาะยังไงก็ตามคุณต้องหันกลับมามองที่ครอบครัวบ้าง กลับไปโทรหาหรือ FaceTime หาคุณพ่อคุณแม่บ้างนะครับ แล้วตอนนี้ดูแลท่านดีๆ เชื่อว่าพระที่ดีที่สุดคือพระที่อยู่ที่บ้านก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองครับ ช่วงนี้คุณเหนื่อยกับบริวารมากพอสมควรครับ แต่อยากให้คุณนะครับทำอะไรใจเย็นๆ ไม่ต้องสู้เพราะคนอื่นมากจนเกินไปทำอะไรทำเพื่อตัวเอง รักตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก แล้วคุณจะมี energy ที่ดีมากๆ ส่วนอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าฉันสู้เกินไปหรือเปล่า กลับมา balance หรือ center ที่ตัวเองครับ คนแวดล้อมต่างๆ เราไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใคร เราแข่งขันกับตัวเองดีที่สุดครับ สิ่งที่ต้องระวังหรือปัญหาและอุปสรรคนะครับขึ้น King of Pentacles มองว่าตอนนี้ให้คุณระวังในเรื่องของผู้ชายผิวสองสีเล็กน้อยครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแปลกๆหรือเปล่าอย่างนี้ คุณอาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าบางครั้งเขาอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณก็ได้ ต่อนิดนึงในเรื่องของความรัก เลิศมาก เปิดใจนะความรักอ่ะ จะมีคนเข้ามาแน่ๆ เพราะมั่นใจว่าเสน่ห์คุณฉ่ำมงสุดๆ ตอนนี้ คุณได้เวลาที่เปิดใจกับความรักดีๆแล้ว ความรักทั้งใหม่ ความรักที่อยู่รอบตัวคุณ เสน่ห์ของคุณมันออกมาเยอะมาก ตั้งแต่ไพ่ The Star ที่เป็นการเงินแล้ว แต่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินกับความรัก หรือว่าไปหมดกับในเรื่องของความรักเยอะนะ ไพ่เก้าเหรียญเนี่ย เวลาชอบอะไรหมดตัวง่ายมากเลยนะ สุขภาพล่ะ มองว่าสุขภาพของคุณไม่น่าเป็นห่วงอะไรมากเท่าไหร่ ขึ้น Wheel of Fortune นะครับเขาเรียกว่าเป็นไพ่กงกรรมกงเกวียน feel ว่าถ้าคุณใช้พลังงานเยอะ มันอาจจะป่วยง่าย แต่ถ้าสมมติคุณ balance ชีวิตได้ดี มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาครับ แต่เรื่องนึงที่อยากให้คุณระวัง ระวังน้ำหนักขึ้นครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือระบบน้ำในร่างกาย แล้วก็โรคภูมิแพ้ อ่ะมาอีกแล้วปวดหลังนิดนึงเนี่ย ปวดหลังปวดต้นคอ ปวดบ่าไหล่ เพราะคุณจะมีโปรเจกต์อะไรให้คุณได้เริ่มทำใหม่ๆ เยอะแยะมากมายวุ่นวายหมดอย่างแน่นอน คุณต้องวางแผนเป้าหมายของคุณให้ดี และเชื่อว่าเป้าหมายที่คุณจะไปนั้น มันจะเป็นความสำเร็จที่คุณปรารถนาไว้อยู่เลยครับอ่ะไพ่อยากบอกเลยราศีกันย์เลิศคุณจะมีคนช่วยเหลือ คุณจะมีวาจาคำพูดที่สามารถทำให้คนเข้ามาเชื่อคุณได้ง่ายๆเลยไพ่ Strength อ่ะมันจับสิงโตได้ แล้วทำไมคุณถึงจะแบบว่าเริ่มต้นกับสิ่งดีๆไม่ได้ล่ะไพ่ Strength นะครับเรียกว่าเป็นคนที่แบบมีวาจาที่ดี ใช้คำพูดเก่ง อยู่กับผู้ใหญ่เป็น จะได้แรงอุปถัมภ์และแรงสมหวังจากคนแวดล้อมรอบๆตัว มองว่าราศีกันย์เนี่ยเด็ดอยู่ในเรื่องนี้ว่าไม่ได้เลย Nine of Cups Page of Cups การเริ่มต้นใหม่ๆ การงานใหม่ๆที่คุณกำลังจะประสบพบเจอ คนที่เกิดชาวราศีกันย์เนี่ยคุณจะได้รับกับเรื่องราวที่คุณหวังเอาไว้ แต่มองว่าเป็นเป้าหมายเล็กๆน้อยๆนะครับรวมถึงคนโสดคุณจะเจอคนที่ตรงสเปคมันเลิศมองว่าเป็นคนที่สูงๆขาวๆถ้าเป็นลักษณะผู้ชายนะแต่ถ้าเป็นลักษณะผู้หญิงเนี่ยมองว่าเป็นคนที่ดูนิ่งๆแต่ว่าเลิศๆขี้เล่นหมวยๆเบาๆอย่างเงี้ยได้อยู่ขอเจาะดวงต่อเลยกันขอเปิดสิ่งที่เป็นไพ่ประจำตัวคุณก่อนอ่า Page of Pentacles ละถ้ามีอะไรในเดือนนี้คุณอย่าเก็บมันไว้นะครับอย่าเก็บไว้อยู่ข้างในเพราะการเก็บอะไรไว้อยู่ข้างในอย่างเดียวมันทำให้เราเหนื่อยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราล้าแต่ว่าถ้าสมมติคุณก้าวไปข้างหน้าโดยการที่เรามีเป้าหมายเราพุ่งชนมันออกไปมองว่าคุณอ่ะจะมีเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยด้วยซ้ำรวยมากครับชาวกันน่ะจริงเปิดโอกาสให้ตัวเองเยอะๆนะมีเป้าหมายอะไรให้พุ่งชนการเงินคุณเดือนนี้จะเลิศมากเปิดตาและเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา energy ดีๆกำลังจะเข้าหาคุณครับชาวกันคุณมีดวงที่ดีคุณเดินตามดวงเลยครับมันเลิศฉ่ำเลิศแซ่บมากๆต่อครับการเงินเป็นยังไงบ้างครับชาวกัน Three of Pentacles Four of Pentacles Queen of Pentacles Devil ขอให้ถูกหวยมีโชคลาภจากที่บ้านมองว่าตอนนี้การเงินของคุณหรือสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยคุณจะได้รับมันเอาแต่พอดิบพอดีนะครับให้ไหว้พระราหูในวันพุธกลางคืนโชคลาภจะมาจากที่บ้านรวมถึงว่าคุณมีเกณฑ์ได้ทำเกี่ยวกับบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆซ่อมบ้านตกแต่งต่อเติมบ้านใดๆมันมีเกณฑ์ทั้งหมดเลยครับชาวราศีกันดวงดีจังชาวกันครับถ้าตอนนี้นะคุณเครียดอยู่คุณต้องลดความเครียดตรงนั้นลงถ้าคุณมีความเครียดอยู่ในใจ energy ไม่เปิดให้คุณรับแน่ๆแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีความมั่นใจ คุณกล้าที่จะมองไปข้างหน้า คุณจะมีภาวะความเป็นผู้นำที่สูงมากๆ และการเงินของคุณก็จะเปิดออกมา ทริคการเสริมดวงของการเงินนะครับ ให้ทำบุญกับคนยากไร้ คนพิการ คนตาบอด คนด้อยโอกาสต่างๆ ทำในออนไลน์ก็ได้ครับ ทำได้หมดเลย ไหว้องค์พ่อขอพรครับ ขอเรื่องการเงินขอความสำเร็จที่ดี คุณจะได้พบความโชคดีอย่างปรารถนาแน่ๆ มีการเงินที่มั่นคงแน่ๆ ขอดูโชคลาภหน่อยสิ โอ้ ยากจัง โชคลาภไม่ค่อยมา ถ้าเหงื่อไม่ตกมันไม่มาครับ แต่คุณมีแรงคนอุปถัมภ์นะ บริวารที่เป็นผู้หญิงจะดีกับคุณมากๆ และการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ จะก่อให้เกิดความมั่นคงในดวงชะตาของคุณ ถ้าตอนนี้คุณอยากจะพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆ เช่น ตอนนี้คุณเครียดอยู่ คุณอาจจะ adapt ตัวเองไปทำอะไรอื่นๆ ให้เราเสริมสร้าง passion ในตัวเองนะครับ ชาวกันย์จะโชคดีกับสิ่งแบบนี้มากกว่า มันจึ้งนะครับชาวกันย์ ไปต่อครับ เรื่องที่อยู่อาศัยคุณเป็นไงบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณหรือเปล่า แต่มองว่ามีบอกแน่ๆ ขึ้นไพ่ The Hierophant นะต้องมีอะไรมาเตือน The World สิบเหรียญแม่ Nine of Pentacles สามเหรียญสาธุ สาธุก่อนเลย จะบอกว่าชาวกันย์เนี่ยที่เมื่อกี้บอกไม่มีโชคลาภ แต่ถ้าคุณมูอ่ะ มูพระที่บ้านคุณเองอ่ะ คุณลองขอพรดูสิ เจ้าที่บ้านคุณอ่ะศักดิ์สิทธิ์ คุณลองขอเงิน แล้วลองออกบ้านเลขที่ไปเสี่ยงโชคดู มองว่ามีเกณฑ์ได้ทำอะไรเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยจริงๆ เพราะเมื่อกี้เปิดไพ่ในการเงินมาก็ขึ้นสามเหรียญ อันเนี้ยทั้งเก้าเหรียญสิบเหรียญเลยนะ มันโลด หรือถ้าคุณจะ renovate บ้านทำอะไรเกี่ยวกับที่บ้านใหม่ๆ มองว่าช่วงนี้ก็เป็นโชคชะตาดีๆกับคุณเหมือนกันนะ เลิศเลิศมาดูบริวารที่เป็นครอบครัวคุณหน่อยครับ ต้องระวังอะไรไหมหรือเป็นยังไงบ้าง คุณพ่อคุณแม่ญาติญาติต่างๆ King of Swords The Emperor อืมพ่ออิทธิพลใหญ่เนาะ Ten of Swords เป็นห่วงเขาเยอะเกิน ไม่ห่วงเขาเขาก็ห่วงเราเยอะเกิน ตอนนี้นะครับ keep contact แล้วก็พยายามติดต่อสื่อสารกับที่บ้านมากๆ เดี๋ยวมันจะเกิดการงอนกันเล็กน้อยครับ ด้วยความเป็นพ่อด้วยความเป็นแม่ ใครใหญ่ที่สุดในบ้าน คนคนนั้นคุณต้องระวังนิดนึงที่จะมีปัญหากับเขา ช่วงนี้ครับคุณน่ะถ้าอยากจะทำอะไร แล้วเขาอยากทำอะไรเราคิดไม่ตรงกัน อย่าขัดใจกันครับ เอาให้มันอยู่ตรงกลางระหว่างกันจะดีที่สุด เพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของปากเสียงเล็กน้อย รวมถึงว่าบ้านใครที่มีรอยร้าวรอยต่อรอยรั่ว ให้รีบซ่อมซะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจึ้งเกินนะ ต่อครับเรื่องบริวารและคนใกล้ชิด บริวารที่คนใกล้ชิดหมายถึงคนที่ทำงานหรืออะไรอย่างนี้นะครับ Two of Pentacles The Emperor Six of Swords มองว่าดีครับ แต่มันเหมือนเป็นการวน routine ซ้ำๆเดิมๆแต่ชาวกันย์จะท่องว่าฉันทำเพื่อเงิน ใครที่ทำงานประจำอยู่อะแล้วบอกว่าทำเพื่อเงินอะก็ได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าสมมติทำอะไรซ้ำๆแล้วรู้สึกว่าหมด passion นะ ออกมาหน่อย ออกมาจากที่ทำงานแล้วก็ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ไปเที่ยวบ้างวันเสาร์อาทิตย์หรืออะไรเงี้ยครับ ไม่ใช่เราทำงานวันจันทร์ถึงอาทิตย์อย่างนี้ไม่ไหวนะ ไม่มีใครไหวแปดไม้เท้า Chariot นี่ไงไพ่บอกให้คุณเดินทาง บริวารและคนใกล้ชิดนะครับ ถ้าคุณจะได้เดินทางกับใคร คุณเลือกคนเดินทางดีๆ การเดินทางของคุณอ่ะ มันก็จะให้โชค แล้วก็ได้เคลียร์พลังงานด้วยข้างใน มันจะเยียวยาข้างในของคุณให้มันดีกว่าเดิม เท่ากัน ดวงคุณดีนะเดือนนี้มันลดอยู่ ต่อมาครับสิ่งที่เป็นอุปสรรค หรือสิ่งที่คุณต้องระวัง Tower เราอย่าซุ่มซ่ามนะครับ ระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยครับ ไปขอพรพระพรหมที่ยาราชประสงค์ก็ได้ วิธีการขอพรมีนะครับใน Instagram ลองเข้าไปดูได้นะ แล้วก็ตอนนี้ครับคุณ เป็นคนหัวไวหัวแล่น คิดเยอะ แต่ตอนนี้อยากให้คุณอะคิดแล้วเขียนแล้วจดจะได้ไม่หลอก สิ่งที่ระวังแทบจะไม่มีอะไร ช่วง week แรกของเดือน ให้คุณระวังเล็กน้อยกับเรื่องของแบบไปตกนู่นเตะนี่เตะนั่นอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งซุ่มซ่ามครับ เพราะว่าหลังจากนั้นไปอ่ะคุณจะดวงฉ่ำมาก เรื่องสิ่งที่ระวังแทบจะไม่มีอะไรเลยครับ ถ้าอยากเสริมอีกเรื่องหนึ่งทำบุญกับเด็กคนยากไร้คนพิการทำได้ และอย่าลืมไปมูพระพรหมนะครับ อันนี้จึงจริง มาเปิดการงานของชาวกันย์หน่อย การงานของชาวราศีกันย์ครับ ขอเปิดจากคนที่ว่างงานก่อนนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง Devil แปดไม้เท้าแปดถ้วย The Moon อย่าคิดแต่ไม่เริ่มสิครับ ถ้าคุณคิดแล้วคุณไม่เริ่มอ่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าออกไปสักที ร่อนไปเลยครับเรซูเม่จะได้งานใหม่ไหมอุ้ยได้งานใหม่อยู่นะเธอ มีเกณฑ์ได้งานใหม่ที่สมหวัง แต่อยากให้เน้นครับ เป็นบริษัท global บริษัทที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศใดๆ หรือใครอยากสอบข้าราชการแล้วรอเรียกบรรจุอยู่ คุณจะได้ ได้งานที่ถูกใจด้วย เงินดีมากด้วย แซ่บมาก ปรบมือครับกับคนที่ว่างงานอยู่ คุณจะได้งานและที่ถูกใจ แล้วคุณจะไม่ต้องกังวลกับงานงานอีกต่อไป เงินจะดี แล้วงานที่คุณจะได้ มันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณเช่นกัน ต่อมาครับสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือเป็น routine อยู่แล้ว King of Swords หกไม้เท้า Queen of Swords มองว่าไปได้ดีครับ แต่ตอนนี้คุณโดนแรงกดดันกับในเรื่องของบริวารค่อนข้างมากพอสมควร เหมือนว่าเราต้องตามใจเขานิดนึงครับ แต่ซึ่งชาวกันอ่ะไม่ค่อยชอบตามใจใครไง ชาวกันอ่ะจะเป็นคนที่ถ้ามีอำนาจในการคำสั่ง หรือได้ทำอะไรที่ตัวเราเองอ่ะถนัดอันนั้นคือชาวกันจริง ๆ อืม ชาวกันถ้าใครเพิ่งเริ่มงานใหม่ให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะครับ แต่สำหรับคนที่อยู่กับการงานนานๆมาแล้วอะไรเงี้ย มองว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่ต้องระวังเท่าไหร่ มันจะดีขึ้นครับ แล้วคุณไม่ต้องคิดอะไรมาก อย่างที่บอกเลยครับ คุณเป็น The Sun มันจะเลิศ คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการทำงาน เราไม่ต้องทำงานอะไรไวอย่างที่เตือนไว้ช่วงแรกนะครับ ต่อมาครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจอยู่ คนที่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นไงบ้างครับชาวกัน พยายามหาลูกค้าเพิ่ม อะไรใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ ตอนนี้เหมือนคุณน่ะเหนื่อยในการบริหารการจัดการ คุณอาจจะต้องหาประสบการณ์ใหม่ๆครับ หาช่องทางใหม่ๆในการติดต่อลูกค้า รวมถึงว่าตอนนี้ถ้าคุณเหนื่อยจัด หรืออยากจะไปมูเพื่อความก้าวหน้าแล้วก็คุณลองไปขอพรจากองค์พระแม่ลักษมีดู ได้อยู่เลิศอยู่ แล้วมองว่าจึ้ง คุณไปขอพระแม่เลยครับ ขอด้วยดอกกุหลาบสีแดง ขอให้การงานเรามีความสำเร็จ มีความก้าวหน้า และมีความมั่นคง ขอให้คุณโชคดีนะครับ และเรื่องที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือดวงความรัก ขอเปิดดวงความรักชาวราศีกันย์ทั้งสามสถานะนะครับ เริ่มจากคนโสดก่อน คนโสดเป็นไงบ้าง จะมีใครเข้ามาไหมจ๊ะ ช่วงนี้ Page of Cups The Hierophant The High Priestess Ten of Swords เหมือนคุณไม่ค่อยเปิดรับใครมากสักเท่าไหร่ ถ้าไปมูพระแม่อย่างเดียวไม่รอดนะครับ คุณต้องเปิดใจด้วย พระแม่ส่วนหนึ่งช่วย อ่า จะไปมูหลาย ๆ ที่อย่าช่วยนะ แต่คุณต้องเปิดใจ ถ้าขอพรเราไม่เปิดใจไม่ได้คู่นะจ๊ะ Nine of Cups Chariot อุ๊ย มีเกณฑ์จะได้พบใครสักคนในช่วงสัปดาห์ที่ สาม คนคนนั้นจะฐานะดีกว่าเรา และเป็นคนในอุดมคติ ชาวกันย์เลิศจัง พบจากออนไลน์ครับ จึงนะ ถ้าเจอต้องคอมเมนต์และทักมาบอกด้วยนะ เลิศมาก แล้วคนคนนี้ครับ เป็นคนที่ลักษณะสูง ขาว ถ้าเป็นผู้ชายก็คือสูงกว่าคุณอะรูปร่างดีสันทัดออกไปทางเหลืองๆ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะออกหมวยๆนิดนึง แต่บ้านมีฐานะ จึง และคนที่มีคู่ล่ะครับเป็นยังไงบ้าง สถานะคนมีคู่ครับเปิดต่อ Nine of Swords Three of Wands Justice ไปได้นะ แต่คุณกังวลกับเรื่องของคู่ กลัวความไม่มั่นคง กลัวความแบบเปลี่ยนแปลง กลัวการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรใดๆ คุณคิดมาก คุณมันสบายเนาะกับคู่อะแต่คุณชอบคิดถึงอนาคตไกลๆเยอะๆอะไม่ต้องครับ กลับมาอยู่ปัจจุบัน เพราะกลางปีนี้ครับเหมือนเราอะจะมีความนิ่งๆนิดนึงในเรื่องของความรักนะสำหรับคนมีคู่นะครับแต่คุณอะถ้าคุณนิ่งละคุณต้องเติม passion ในความรักเยอะๆไม่ว่าจะเป็นการอยู่ด้วยกันการพาไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆร่วมกัน การไปร้านนู้นร้านนี้ร้านนั้นต่างๆ พากันไปเที่ยว แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ดีมากๆ และคุณจะเจอความรักที่ฉ่ำมากๆในเรื่องของความรักกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมไม่ได้บอกเปลี่ยนคู่ แต่ให้คุณเจอกับความรักดีๆได้มีความรักที่หวานฉ่ำกันตลอดไปครับ ต่อมาครับสำหรับคนที่สถานะคนคุยหรือยังงงๆกันอยู่เป็นยังไงบ้าง Hermit Four of Wands Seven of Pentacles อุ๊ยไพ่เลิศมากไพ่บอกว่าถ้าคุณกล้าจะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะพูดความรู้สึกในใจของคุณ คุณมีเกณฑ์สมหวังกับความรักในเดือนนี้เฮ้ยชาวกันย์จึ้งนะสามไม้เท้าห้าเหรียญ The Sun เอาความกลัวในใจออกไปก่อน เมื่อคุณเอาความกลัวในใจออกไปแล้วอะแล้วคุณพร้อมที่จะรับความรักครั้งนี้แล้ว แล้วคุณมั่นใจจัดไปขอให้คุณได้คบกับคนที่คุณหวังเอาไว้ หรือคู่ของคุณในอนาคตพามาเปิดตัวหน่อยนะครับ ต่อมาขอเปิดสุขภาพ สุขภาพชาวกันย์เป็นไงบ้างครับเจ็บไม้เท้า ปวดบ่าไหล่ใช่ไหม Page of Cups Wheel Fortune อีกละมองว่าสุขภาพของคุณไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่สุขภาพของคุณมันเกิดจากความกังวลของคุณข้างใน ถ้าคุณกังวลเยอะอะมันจะทำให้เราอะรู้สึกว่าคิดมาก แล้วก็อ่อนเพลีย weak ภูมิแพ้ต้องระวังครับ การนอนหลับต้องระวังพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ให้คุมน้ำหนักนิดหนึ่งเพราะเหมือนคุณจะมีความอิ่มหนำสำราญหรือบางครั้งอะชาวกันย์กินแล้วเครียดแล้วกินอย่างเงี้ยอืมหาความสุขให้ตัวเองไม่ว่า แต่ต้องคุมนิดนึงนะเดี๋ยวน้ำตาลมันขึ้นนะครับ ต่อครับถ้าอยากจะบอกอะไรกับความสำเร็จของคุณ Ace of Cups The Star จ้ะแม่ Six of Cups อู้หูชาวกันย์ซึ่งแน่นอนครับ ช่วงนี้ความสำเร็จของคุณมันกำลังจะเปล่งแสงออกมา แล้วตัวคุณเองมีทั้งบริวารที่ดีช่วยเหลือคุณอยู่ แล้วคุณคิดอะไรในเดือนนี้คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ เชื่อว่าพลังงานดีๆ ก็จะเข้าหาคุณได้เหมือนกัน คุณดูไพ่นะหนึ่งถ้วยคือความสำเร็จอยู่แล้ว The Star คือความแบบความเฉิดฉาย การเริ่มต้น หรือการเปิดรับสิ่งดีๆเนาะหกถ้วยบริวารต่างๆ คนแวดล้อมใกล้ชิด รวมถึงคนรอบๆตัวของเรา เพื่อนเก่าๆอะไรเก่าๆอะไรเงี้ยจะกลับมา reunion กับคุณใหม่ รวมถึงว่าใครที่มองหาความสำเร็จอยู่หกไม้เท้าขึ้นแล้วแม่ คุณได้เจอสิ่งสิ่งนั้นอย่างแน่นอน ขอให้ชาวราศีกันย์โชคดีนะครับขอให้สรุปชาวราศีกันย์สิสรุปชาวราศีกันย์เป็นไงบ้างครับอ่ามีสิ่งที่ต้องระวังอีกหนึ่งครับให้ระวังอย่าใช้เงินเก่งเกินไป หรือให้ใครยืมเงินห้ามเด็ดขาด นั่งสมาธิได้คุณต้องนั่งนะเพราะว่า Hermit ขึ้นเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบกลับมาอยู่กับข้างในตัวเองจริงๆ แล้วคุณถึงจะเดินไปได้อย่างมั่นคงขอให้คุณนะโชคดี แล้วคอมเมนต์บอกหน่อยสิ ว่าตอนเนี้ยหรือว่าเวลาที่คุณดูคลิปนี้อยู่อะคุณเป็นยังไงบ้าง Energy มันเลิศไหม และยังไงก็ตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามพี่บอม แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า ใครที่ยังไม่มี wallpaper จึ้งๆนะครับ สามารถทัก ดี เอ็ม มาหลังไมค์ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mutaru Channel สวัสดีครับ